รณียมัตถกุสเลนะ ยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจา สะโกอุชูจะสุหุชูจะ สุวโจจะสะมุทุอนาติมานี กุลบุตรผู้ฉลาดในประโยชน์ ปรารถนาเพื่อจะตรัสรู้สันตบท พึงบำเพ็ญไตรสิกขา กุลบุตรนั้นพึงเป็นผู้อาจหาญเป็นผู้ตรงซื่อตรงว่าง่ายอ่อนโยนไม่เย่อหยิ่ง สันตุสสะโกจะสุภโรจะ อาปากิจโจจะสันละหุกาวุติ สันตินทริโยจะนิปโกจะ อัปปคัพโภกุเลสุอนานุคิตโท สันโดษเลี้ยงง่ายมีกิจน้อยมีความประพฤติเบา มีอินทรีย์อันสงบแล้วมีปัญญาเครื่องรักษาตนไม่ขนองไม่พัวพันในสกุลทั้งหลาย นะจะพุทธังสมาจเรกินจิ เยนะวินยูปะเรอุปะวะเทยยุง สุขิโนวาเคมิโนโหนตุ สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา และไม่พึงประพฤติทุจริตเล็กน้อยอะไรอะไร ซึ่งเป็นเหตุให้ท่านผู้รู้เหล่าอื่นติเตียนได้ พึงเจริญเมตตาไปในสัตว์ทั้งหลายว่า ขอสัตว์ทั้งปวง จงเป็นผู้มีสุขมีความเกษมมีตนถึงความสุขเถิด เยเกจิปานะภูตถิตสาวาทาวราวาอนวเสสา ทีคาวาเยมหันตาวา มัชฌิมารัสกาอนุกาทูลา สัตว์มีชีวิตเหล่าใดเหล่าหนึ่งมีอยู่ เป็นผู้สะดุ้งหรือเป็นผู้มั่นคงไม่มีส่วนเหลือ สัตว์เหล่าใดมีกายยาวหรือใหญ่ ปานกลางหรือสั้น ผอมหรือพี ทิฏฐาวาเยจะอาทิฏฐา เยจะทูเรวสันติอวิทูเร ภูตาวาสัมภเวสีวา สัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา ที่เราเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็น อยู่ในที่ไกล หรือในที่ใกล้ ที่เกิดแล้วหรือแสวงหาภพที่เกิด ขอสัตว์ทั้งหมดนั้นจงเป็นผู้มีตนถึงความสุขเถิด นะปะโรปรังนิกุเพทะ นาติมันเยทะกัตถจินังกินจิ พยาโรสนาปฏิคสัญญา นานยมัญญสะทุกขมิเชยยา สัตว์อื่นไม่พึงข่มขู่สัตว์อื่น ไม่พึงดูหมิ่นอะไรเขาในที่ไหนไหน ไม่พึงปรารถนาทุกข์ให้แก่กันและกันเพราะความโกรธ เพราะความเครียดแค้น มาตายาธานิยังปุตตัง อายุสาเอกปุตตะมนุราเค เอวัมปิสัพพภูเตสุ มานาสัมภาวะเยอปาริมานัง มารดาถนอมบุตรคนเดียวผู้เกิดในตน แม้ด้วยการยอมสละชีวิตได้ฉันใด กุลบุตรผู้ฉลาดในประโยชน์ พึงเจริญเมตตามีในใจ ไม่มีประมาณ ในสัตว์ทั้งปวงแม้ฉันนั้น เมตตัญจะสัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวะเยอปาริมาณัง อุทธังอโทจะติริยัญจะ อสัมภาทังอเวรังอสปตัง กุลบุตรนั้นพึงเจริญเมตตา มีในใจไม่มีประมาณ ไปในโลกทั้งสิ้น ทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางไม่คับแคบไม่มีเวร ไม่มีศัตรู ติฏฐันจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสะวิคตมิโท เอตังสติงอาทิตเทยะ พรัมมะเมตังวิหารังอิทะมาหุ กุลบุตรผู้เจริญเมตตานั้น ยืนอยู่ก็ดี เดินอยู่ก็ดี นั่งอยู่ก็ดี นอนอยู่ก็ดี พึงเป็นผู้ปราศจากความง่วงเหงาเพียงใด ก็พึงตั้งสตินี้ไว้เพียงนั้น บัณฑิตทั้งหลาย กล่าววิหารธรรมนี้ว่า เป็นพรหมวิหาร ในธรรมวินัยของพระอริยเจ้านี้ ทิฏฐินจะอนุปคัมมะ ศีลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยะเคทัง นะหิชาตุคัพภะเสยังปุนาเรติติ และกุลบุตรผู้เจริญเมตตา ไม่เข้าไปอาศัย ทิฏฐิเป็นผู้มีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยทัศนะ นำความยินดีในกามทั้งหลาย ออกได้แล้ว ย่อมไม่เข้าถึงความนอนในครรภ์อีกโดยแท้แล